อืม
พอคำมติบ่มองมอง
ไม่ข้อลาหนึ่ง
ดำดำ
จำเพิ่นกินเหล้า
ไม่ข้อก็เอา เอาเบิดอันนี้แข็งไม่บกหาแสน
ถ่ายเอาคำควางอันคำคอนซอยสีน
ไม้กอกเหลื่อมสองสองแสนเศร้า
จะลง YouTube เนาะ
มันก็เรื่องมันก็เอาเนาะ
ลงแล้วบ่ว่าก็เสียลงตอนนั้น
เอาไม้กอกเหลื่อมก็เอา
เอ๊ะ
ไม่ร่วม
ลงเลย
ไม่ร่วม
ตอนดอกเขาลูกอ่อน
อะตัวบ่เห็นบ่
บ่เอามางิ้วปลาแล้วบ่ก็เอาลาย
บ่ได้เห็นสองตัวนั้น
แหมตัวบ่ได้ติดตามนะน้องบ่ลาวไลน์นี่
ให้ได้
ตัวติดตามไว้เด้อ
ช่วงนั้นมันหยุดตอนนั้นลาย
แต่เจ้าจะไม่คิด
ถ้าอันให้ลุงเธอพักให้เบิ่งได้นี่
บ่เพราะว่า ช่วงเขาตัดมาลงทุนซื้อน้ำมัน
เธออยู่หน้านี่
เถอะลุงเถอะ
ทองเซน
อันพักให้เบิ่งนะ
พักบ่
อืม
แล้วไปตัดมันไม่ร่วมหมดน้ำมัน
เป็นจังหวะเนาะ
เออ
สองเซนมันจะได้จักล้านเนาะ
ปึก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 เด้อ
ตามสาบ่เฮ็ดบ่เป็นเนาะ
นี่นี่
สามบาทยังบ่ขาด
ได้ มันเหนียวมันเหนียวผ้าบ่มีครบ
งอมก็บ่มีบ่
อืมอืมอ่า
ผ้าในย่ำคอ
แบบ
มันแบบทำแบบเมากับทำแบบอะไรวันเนาะมัน
นก
รายวัน
ต่างกัน
YouTube บ่
รายวันตัวนี้
เฮิงเฮิงปึกบ่ลองทำแบบเมาดู
เมาก็ต้องเอาตัวยาวๆ
อืมเดี๋ยวมันถึกมือแล้วเออ
เลยสิมึงอย่าเศร้ามันเมา
ได้หมดเนาะ
ยามหน้านี่เอากินอยู่หน้าตัวหัว หัวอะไร
มาตัวอย่าง
เออมันบ่ได้ยากในงัวตอนเช้าเขาลุกมาตั้งแต่อัน
ตามมืออาชีพแล้วนะ
อืม
ห้าโมง
คืออยู่ใน
หกโมงเจ็ดโมงมันสิบนาทีห้านาทีเขาก็ผูกไว้แบกจกเหล่าน้ำหาไก่ซองโตมันไม่ได้กินข้าว
บ่อนครัวงัวเนาะ นี่จะเป็นฐาน
ใช่แต่มันบ่
ช่วงเขาทำ
ควางหมดเนาะ
ขาด อยู่ข้างนี่เวลาเราตกมันหลุดเองมัน
บิดก็ เขาอันเกี่ยวหญ้าออกแต่ต้นมันนั่นเด้ว่ามันนอนต้นผมนะ
เต้นเต้นตัวนะ
ยังยังบ่เคย
ยังคือกำลังจูงเป็น
อันนี้หัวข้าวข้าวปอยไปตามมันนั่นเลาะคนกันนั้นเป็นโตกอันให้หน้าไล่ย่นยอกกันดับจกอันผู้เจ้าเฮ็ดผู้เฮาจกเขาเจ้ายอกถือได้ดำมาขยุ่งสุดท้ายเดี๋ยว
อันนี้บ่
เออแล้วเงยหน้าขึ้นมาดิเนี่ยเงยขึ้นดิ
โอ้ย
โอ้ย
ไปสนกันไปสนบางยามไหล
ว่าไป
โอ้ว่าได้มาทำงานมาถึงได้เองก็จะดำเอา
เทิกดำนะมันยังเป็นแบบงัวกระเทย
มันเต็มขัดจอยมอสอง
เทิกดำมันขึ้นรถนะขึ้นว่างั้นมาแต่หน้าโคกนั้นเพิ่นยังเอามาเทิกแห้งบ่ขึ้น เอาลงอีกเทิกดำขึ้นก่อน